หนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไตนั่นก็คือโรคความดันโลหิตสูงค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าเกิดท่านใดที่มีความดันโลหิตสูงอยู่ ควรที่จะหาสาเหตุเพื่อที่จะดูแลที่ต้นเหตุนะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดโรคไตเสื่อมในอนาคตค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่เป็นโรคไตอยู่แล้ว ก็จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อดูแลควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกติ เพราะถ้าเกิดว่าความดันเราสูง ความดันเราสวิงนะคะ ก็มีโอกาสที่ไตจะเสื่อมไปเร็วมากยิ่งขึ้น วันนี้มี 5 สาเหตุที่ส่งผลทำให้เกิดความดันโลหิตสูงมาฝากค่ะ สาเหตุแรกเลยนั่นก็คือการที่เรากินเค็มมากเกินไป หรือว่ากินอาหารโซเดียมสูงมากเกินไป ซึ่งสาเหตุนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ยิ่งกระตุ้นนะคะทำให้หลอดเลือดหดตัวความดันพุ่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูปนะคะไส้กรอกแฮมเบคอนหมูหยองหมูยอนะคะ อาหารหมักดองหรือว่าใส่เครื่องปรุงรสเยอะๆเพราะฉะนั้นแล้วชิมก่อนปรุงนะคะ ก็จะช่วยดูแลความดันของเราได้ เลือกทานอาหารธรรมชาติค่ะ อย่างที่2นั่นก็คือมีภาวะน้ำหนักเกินหรือว่าอ้วนลงพุงค่ะ ยิ่งไขมันรอบเอวเยอะมากเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งทำให้หลอดเลือดทำงานหนักและความดันก็พุ่งสูงมากยิ่งขึ้นค่ะ สาเหตุที่3นั่นก็คือมีความเครียดเรื้อรังนอนหลับพักผ่อนไม่พอค่ะ เมื่อเรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ฮอร์โมนเครียดจะกระตุ้นทำให้หัวใจเต้นเร็วค่ะ หลอดเลือดหดตัวนะคะ ความดันก็พุ่งสูงขึ้นนะ เพราะฉะนั้นแล้วนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 6-8 ชั่วโมงค่ะ สาเหตุที่ 4 นั่นคือการที่เราไม่ออกกำลังกายเลยนะคะ ก็จะยิ่งทำให้หลอดเลือดไม่ยืดหยุ่นนะคะ ระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีค่ะ ส่งผลทำให้ความดันพุ่งสูงมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วออกกำลังกายแต่ก็ออกในปริมาณที่พอดีไม่หนักเกินไปนะ ไม่หักโหมเกินไปเนาะ เพื่อที่จะทำให้หลอดเลือดเราหัวใจของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นก็เพียงพอแล้วนะคะ และสุดท้ายค่ะสาเหตุที่ 5 ที่ทำให้ความดันโลหิตสูงนั่นคือ การที่เรามีกรรมพันธุ์เนาะคนในครอบครัวมีคนที่เป็นความดันโลหิตสูง หรือว่ามีอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าอายุยิ่งเยอะมากขึ้นนะคะ หลอดเลือดยิ่งแข็งตัวง่ายค่ะ ยิ่งถ้ามีคนในครอบครัวเป็นความดันโลหิตสูงด้วย ก็ยิ่งมีความเสี่ยงสูงเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไปดูเนาะว่าสาเหตุไหนที่ทำให้ความดันเราสูง เราก็ไปดูแลที่ต้นเหตุเนาะร่วมกับการปรับพฤติกรรมนะคะ ควบคู่กับการทานอาหารนะที่เป็นอาหารธรรมชาติปรุงรสให้น้อยชิมก่อนปรุงเนาะแล้วก็ลดหลีกเลี่ยงพวกอาหารแปรรูปอาหารหมักดองอาหารแช่แข็งอาหารกระป๋องเนาะดื่มน้ำให้เพียงพอนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะก็จะช่วยดูแลความดันของเราได้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ความดันโลหิตสูงไปแล้วมีทานยาต่อเนื่องไม่หยุดยาเองไม่ลดยาเองเนาะแต่ถ้าเกิดว่า ควบคุมยังไงแล้วความดันก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ อ้อมขอแนะนำตัวนี้เพิ่มเติมนะคะนั่นก็คือ UBQ ค่ะ UBQ รวม 9 สารอาหารนะคะที่ดูแลหัวใจหลอดเลือด และก็ช่วยปรับสมดุลความดันของเราค่ะสำหรับ UBQ ตัวนี้นะคะช่วยเพิ่มพลังเซลล์ให้กับหัวใจเนาะลดการอักเสบของหลอดเลือด และก็ช่วยดูแลความดันของเราให้นิ่งมากขึ้นให้เป็นปกติมากขึ้นนะคะสำหรับ UBQ ตัวนี้นะคะรวบรวมไว้ทั้งหมด 9 สารอาหารเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น ubiquinol ที่เพิ่มพลังงานให้กับหัวใจนะคะ และก็เซลล์สมองของเราด้วย แล้วก็ช่วยทำให้หลอดเลือดนะคะ ยืดหยุ่นทำงานได้ดีเนาะมีวิตามิน D3 ซีลีเนียมนะ fish oil ที่ช่วย ลดการอักเสบของหลอดเลือดนะก็รวบรวมมาให้ทั้งหมด 9 ชนิดเลยนะสำหรับท่านใดที่สนใจ UBQ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอได้เลยสำหรับวันนี้ต้องฝากข้อมูลไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สามารถกดติดตามเพื่อรับสาระสุขภาพดีๆได้ทาง Line @อ้อมสารินีหรือที่แฟนเพจ Facebook คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติ หรือที่ช่อง YouTube คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆ ครั้งที่อ้อมมีการลงคลิปสาระความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ